สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับปอในเกม The Sims 4 ภาคมหาลัยกันอีกแล้วนะคะ อันนี้ปอให้ชิโร่มาประดิษฐ์หุ่นยนต์เนาะ คือปอซื้อไอ้เครื่องประดิษฐ์หุ่นยนต์เนี้ยมาตั้งแต่แรกเลยนะ แต่ก็ไม่เคยมาลองทำสักทีอะปออยากจะลองสร้างหุ่นยนต์ที่เราไปเจอในงานหุ่นยนต์อะจำได้ไหมที่เขาแบบเหมือนคนเลยอะที่คุยกับเราได้อะ
Huh? Oh, la show, Yibs.
ปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปอจะสร้างได้ไหม แต่ปออยากจะ
Oh, ah!
ลองดู ตอนนี้ปอก็เลยให้ชิโร่มาฝึกสร้างหุ่นยนต์เนาะ
Scuba?
มันน่าจะได้นะ โอ้ ได้ชิ้นส่วนกู้จากหุ่นยนต์เหรอคะคือเราไม่ได้ตัวหุ่นยนต์เหรอ
Cheems de Dolphin. Tringa. Ah, Kissanoi Wanafesh. Aragaba Yamsa.
สร้างวัสดุ
Nayafloof.
อ๋อ เราต้องสร้างวัสดุขึ้นมาเองหรือเปล่านะ
Kissanoi Wanafesh.
อ่ะลองดูนะ เดี๋ยวจะสร้างชิปคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
Mm-hmm.
อุ๊ย มิกกี้ไปยัง โอเค
Mishka!
Ah.
Arishabor! Funo!
Darpsa.
หุยฮานะ
Mwah.
Benlay?
กำลังจะกินข้าวแต่ต้องไปเรียน
Oh, Fuma
เอารู้สึกหึงหวง
Cobble.
เดี๋ยวนะ ฮะ รู้สึกหึงหวงอะไรคะ
Waba. Trinkana soup.
<laughs>
Dishbo.
Inda.
ทำไมอ่ะ
Sashamu.
ทำไมสีชมพูของฮานะกับแพทริกมันเหลือเท่านี้
Indavor. Uh-huh.
คะ
Ah, bow
Nova.
เฮ้ยปองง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 
bow. Ooh, Yamala.
Oh, Yamala.
Sabavia Vor. Zaffo. Chemistor. Zafrong. Yivitzavel.
ฮานะหนูเป็นไรอะลูกเมื่อกี้มิกกี้ก็ไม่ได้มาแบบจูจี
Oh, Griff. So Griff.
Ah, Wadiwa.
อะไรกับ ยูกิเลยนะ
Mm.
แล้ว
<laughs>
ฮานะหึงอะไรอะ
Wabista Inabo.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Quagam Lashore.
สองคนนี้เป็นแฟนกันแล้วนี่
Lochi. <laughs>
เนี่ยก็เป็นแฟนหนุ่มแล้วนะ
Oh.
เอาปองงงมากเลยตอนนี้
Lamarck Amibi?
คือให้เขามาไอ้นี่ กันหน่อยดีกว่า
Apleva Zaffle. Bruhana Vitork.
Mm-hmm.
<laughs> Dalopa. Kupate. <laughs>
เฮ้ยมันลด
Hishinoi.
Oh, Vombo, Varug.
ไปได้ยังไงอ่ะเราเพิ่งให้สองคนนี้ไป
Yibs.
เป็นแฟนกันเมื่อคลิปที่แล้วไม่ใช่หรอคะ
Sanapinosa.
คือไอ้ขีดสีชมพูอ่ะมันเยอะมากเลยนะ
Ah, Yibsy.
ทุกคนจำได้เหมือนปอไหม
Ah.
ปอว่าปอจำถูกนะ แล้วมันหายไปไหนหมดนะเฮ้ยง
Yabahorn. Hospo.
ง
Arb.
Mm. Mm.
เติมความหวานซะหน่อย
Yeah.
Ooh. <laughs>
Shimba.
เอาอีก
Roo.
เอาอีกค่ะ
<laughs>
มันไม่พอค่ะ มันไม่พอ
Oh, Employ.
Jarug. Shwebi. Topes. Larvdo.
Lexa.
ชิโร่ได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นล่าสุดเสร็จแล้ว
Turinga. Nayula.
นี่คือชิปคอมพิวเต
Margie.
Fatamoy.
อร์
Claspa Yao.
อ้าวไหนอะ
Havini Sikafu.
เมื่อกี้มันยังตั้งอยู่เลย
Oh, Stish. Aragaba. Sephoin. Grebix. Habari.
นี่ไงชิปคอมพิวเตอร์ แล้วยังไงต่อคะ
Klim. Tulane. <laughs>
Yeah.
Serga Blue.
ชิ้นส่วนเครื่องจักร
Schmazzle.
ชิ้นส่วนเครื่องจักรหน่อยสิ อ้าววันนี้ยูกิไม่มีเรียนพอดีเลย อ่ะ นี่ไง เราไปส่งอันนี้ดีกว่า ฝึกการนำเสนอ1รอบ แล้วก็ ไปนำเสนอเลย โอเค โปโกจังทำอะไรคะ ทำภาคนิพนธ์นี่เอง เป็นไง แย่ อ่ะ แก้หน่อยไหมอุ๊ย หิวข้าว เอาไปกินข้าวก่อนดีกว่า ฮานะจะมีเรียนอีก อู้ฮานะก็
Oh.
ไม่มีเรียนเหมือนกันนะ
Oh.
เราฝึกฝนแล้วก็ไปทำการนำเสนอเหมือนยูกิแล้วกัน
Baby.
อุ๊ย ยังเศร้าอยู่เลยอ่ะ หนูห่วงใครล่ะลูก ชิโร่ต้องไปเข้าเรียนอ่ะไปแล้ว
Ebby Torque,
โอเค
Nifashu Charky, Feferu,
ยูกิไปทำการนำเสนออยู่เนาะ
Carzini, Kissanoi Waxen,
โอเค
Nibahana Omfra,
นิกกี้ทำกันบ้าน
Tarabu Spurgle,
แพทริกยังลงเรียนไม่ได้ ส่วนโปโกะจัง ยังไม่ได้ไปเรียน
Chobo. Nabata. Gasha. Wibs.
โอเค อุ๊ยฮานาอ้วนหรือเปล่าคะทุกคน ทุกคนคิดเหมือนปอไหม ฮานาอ้วนขึ้นนะเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องพาลูกสาวไปออกกำลังกายละ เอ๊ะ ชิโร่ ชิโร่ทำไมมึนงงคะ ผัดอย่างจริงจังจากสถานีวิทยาการหุ่นยนต์ นั่นคือฉันควรเลิกรับโทรศัพท์จริงๆเสียแล้วไม่ควรยุ่งกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใดๆในขณะนี้ มันขนาดนั้นเลยเหรอลูก
Huh.
ทำไมมีควันสีดำออกจากตัวชิโร่อะ ทุกคนเห็นควันสีดำที่ลอยออกมาจากตัวชิโร่ไหมคะ
Oop, oh, oh, ah,
คือปอไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอ่ะ
ah. Jaruk. Oh,
มันคืออะไรอ่ะทุกคน
oh, Bawara. Ah, Yaleg.
คือเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
Oh.
ก็ปกติดีอ่ะ
Ooh,
เขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
Difwa. Ah, Varu. Ooh, oh.
อ๋อ พอไอ้มึนงงนั้นหายไปก็เหมือนควันดำนั้นจะหายไปด้วยนะคะเนี่ย
Huh.
ไม่มีละ หรือว่ามันเป็นอาการแบบแปลกๆของแวมไพร์เวลาแบบไม่สบายหรืออะไรอย่างงี้ก็คือมีควันดำเหรอ โอเคค่ะทุกคน
Huh.
ตอนนี้ก็คือแพทริกสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้แล้วเนาะ โอเค ปอจะให้แพทริกลงทะเบียนเรียนเลย ปอจะให้แพทริกเรียนวิชาเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าเกรดเขาแย่อีก เขาอาจจะโดนไล่ออกเลยอะเพราะว่าเขาเพิ่งโดนปลดจากการระงับเนาะ ก็คือปอจะให้แพทริกเรียนวิชาเดียวเท่านั้นในขณะที่คนอื่นเรียน2วิชา โอเค มันต้องรอดนะแพทริก
Uh, huh.
โอเค มีแค่ทำข้อสอบแล้วก็การบ้านแค่นั้นเอง ง่ายๆง่ายๆ เราทำได้อยู่ละ
Uh-huh.
โปโกจังเสนอภาคนิพนธ์แล้ว เสนอภาคนิพนธ์แล้ว
Huh.
ว้าว ทำครบหมดทุกอย่างแล้ว โปโกจัง มาศึกษาหน่อยไหม
Fuma.
Ooh.
ยูกิล่ะคะ ยูกิยื่นการนำเสนอแล้ว เสนอภาคนิพนธ์แล้ว ว้าว
Torg.
ยูกิก็ทำเสร็จทุกอย่างแล้วเหมือนกัน การบ้านก็เสร็จแล้วด้วย โอ้ เลิศจริงๆ ลูกสาวฉัน ศึกษาหน่อย ศึกษาหน่อย
Morph.
แพทริกทำการบ้านเนาะ ฮานะล่ะคะ ฮานะการบ้านเสร็จแล้ว เสนอภาคนิพนธ์แล้ว ยื่นการนำเสนอแล้ว โอ้โห ลูกสาวของปอทั้ง3คนคือเลิศมากอะ
Ah.
เป๊ะเวอร์
Solanu.
โอ้ยภูมิใจ ให้ฮานะมาศึกษาบ้างดีกว่า
Sochima Z.
จะได้แบบ
Yedupsa.
เกรดดีๆ
Washinoi Lonkas. Punareb. Lavo.
<tsk>
Oh. <laughs>
อ๋อ ส่ง จูบกันนะ
Mobsy Gross?
อ๋อ เราต้องเพิ่มความสัมพันธ์ให้มันเยอะๆละ
Huh.
Uh-huh.
Shisna Dopiga. Panabi.
Oh.
Wagrav.
อยู่ก็ร้องเพลงกันนะตกใจหมดเลย
Meeb.
Ha ha ha.
Oh. So so.
Neva.
Oh.
เกรงใจฉันที่นั่งอยู่ตรงนี้หน่อยสิจ้าพวกเธออะ
Wisamo. Mola Shibane.
Shuri?
Oh.
Oh, bees. Flimon Shusha.
เนี่ย ฮานะตะคอกใส่แพทริกเองตลอดเลยค่ะ
<laughs> Wayne. <laughs> Waba.
ปอไม่ได้สั่งอะไรเลยนะมันจะขึ้นแบบฮานะตะคอกแพทริก
Drinkana soup. Buena soup.
ตลอดเลยอะปอไม่รู้ว่าทำไมอะ
<laughs> Zelfie. Wadista
ไม่รู้ฮานะเป็นอะไรกับแพทริกจริงๆนะ
Kinabo. <laughs> Swobrit.
เอาเศร้าซะงั้น
Dita a Flynn.
Oh,
คือเขาแบบเขายังไงอ่ะ
Tuga.
เขาก็ปิ๊งปังอยู่กับแค่แพทริกแล้วก็แบบ
No, Sneeb, Yispa,
แอบไปกิ๊กกันกับมิกกี้ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
Oh.
ก็แค่เนี้ยแล้ว
Ah. Prelib Seba.
หรือว่าเห็นมิกกี้มาจูจีกับยูกิเหรอ แต่ณตอนนั้นคือปอไม่เห็นนะ
Huh.
มิกกี้ก็คือเดินออกไปเรียน
Eh.
ปอเลยงงมาก
Tabusa
ไฟไหม้ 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 ยูกิออกมา สัญญาณไม่ดัง ไอชีเราไม่ดังโอเคโอเคโอเคทำไมสัญญาณไม่ดังอะทุกคน คือทำไมปอเล่นบ้านไหนไฟก็ไหม้คะ ตายละ เฮ้ยเนี่ยสัญอ๋อไม่ใช่สัญญาณการขโมยที่ปรับอุณหภูมิอ๋อเกือบไปโอ้ยดีนะยูกิไม่เป็นอะไร
Maybe
โถ่เอ้ย
Yibsy. Badish.
อ๋อซื้อแทนที่โอ้โหแพงโคตรโอ้โหแพงโคตร แล้วยูกิกับมิกกี้กลัวไฟไหม้ด้วยอ่ะโอ้แย่แย่ อะ มีมาให้ทายอีกแล้วค่ะทุกคนคิดว่าสองคนที่อยู่ในนี้คือใครกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
Oh,
ทายถูกกันหรือเปล่า
Sasabu. Oh.
เราแบบต้องสานสัมพันธ์คู่นี้ไง วิฮานะอ้วนจริงๆด้วยอ่ะ ไปออกกำลังกายดีกว่า ฮานะมาวิ่งหน่อยลูก เอาไปเรียนอ่ะโอเคโอเคโอเค ตอนนี้ปอก็ให้ฮานะมาออกกำลังกายลดความอ้วนเนาะรู้สึกตอนนี้ฮานะจะอ้วนขึ้นเยอะเลยอะ ลดหุ่นซะหน่อย เกรดฮานะออกแล้วนะคะฮานะได้ A บวกทั้งสองวิชาเลยดีใจ โอเคตอนนี้ GPA รวมของฮานะก็มาเป็น B บวกแล้วค่ะ โอเค
Vas.
ตอนนี้ปอให้โปโกจังฝึกเวทมนต์ซะหน่อยเนาะเพราะว่า โปโกจังไม่ได้ฝึกเวทมนต์เลยมัวแต่เรียนหนังสือของโลกมนุษย์ส่วนเนื้อหาของแม่มดนั้นก็คือเป็นศูนย์จ้า
Lashio, Vozi Narbi. Yoba Warpum.
ตอนนี้เสกได้แต่คาถาเผาไฟกับไฟช็อตมั้ง
Yoksum Thank.
Reba, Naya Flu.
เฮ้ยทำไมแพทริกกับฮานะโรแมนติกมันถึงเป็นสีแดงอีกแล้ววะ เฮ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยเดี๋ยวนะ แพทริกไปทำอะไรมา
Boom. Huh? Fibna? Fina?
ทุกคน
<laughs> Finza Jongi. Ah, Wanu.
แพทริกมีความโรแมนติกจากภายในกับมิกกี้
Fibna.
โอ้ my god
Oh.
Mm-hmm.
<laughs>
ตายแล้วแย่ละคือมิกกี้อะมาแอบกิ๊กกับฮานะตอนไหนก็ไม่รู้และตอนนี้ล่าสุดมิกกี้ก็แอบมากิ๊กกับแพทริกตอนไหนก็ไม่รู้ โรแมนติกจากภายใน มันเป็นแบบเดียวกับตอนช่วงต้นที่จะพูด แต่ที่นั่นต้องมีบางอย่างแน่นอน <laughs> โอ๊ยฉันปวดหัว ฉันปวดหัว ตายละ โอ้ my god วิ่งสร้างหุ่นทำความสะอาด หุ่นปาร์ตี้ หุ่นชาวสวนได้ด้วยนะ หุ่นปาร์ตี้ หุ่นชาวสวน อะไรดี
No.
สร้างของเล่นเหรอ เฮ้ย สร้างของเล่นดีกว่า ตอนนี้ชิโร่สามารถสร้างโดรนของเล่นได้แล้วนะคะ เอาเป็นสีอะไรดีอะสีขาวละกัน
Ah, Yaleg.
โอ้โอ้โอ้โดนไฟช็อตอีกแล้ว อ่ะโอเคโอเค
Humbaloo.
เลิกเลิก
The Zorpa. <laughs> My beach.
เนี่ยจริงๆด้วยควันดำออกมาเต็มเลยพอแบบ สงสัยจะโดนไฟช็อตเมื่อกี้มั้งก็เลยมีควันดำปอเดานะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็นแวมไพร์ เดาล้วนๆนะ ยุกิตื่นแล้ว อุ๊ยยุกิยังไม่นอนอีกเหรอคะ นอนได้แล้วลูก ฮานะเขียนภาคนิพนธ์หน่อยจ้า
Aflin.
ของมิกกี้ ทำข้อสอบเสร็จหมดแล้วเนาะ
Wadida.
โอเคแสดงว่า ก็ไม่มีเรียนแล้วสิ ก็รอแค่เกรดออก แพทริกมีแค่ทำข้อสอบปลายภาคเนาะ
Uh-huh. Oh, Jabin.
โอเค
Bomblosa.
ชิโร่ก็เหลือแค่
<laughs>
ทำข้อสอบปลายภาค โปโกจังส่งหมดแล้ว
Oh, Finaza
ยูกิก็ส่งหมดแล้ว
Pinner.
โอเค
<laughs>
Does?
อันนี้ไง
Droga Melpunka.
ชิโร่สร้างโดรน 4ใบพัดเสร็จแล้วนะคะ
Yes.
ไหนเอามาวางซิ
Pelfin Hobero. Lenarg.
เล่น
Whipnausi Ninya.
Maybe one.
ว้าว นี่ฉันสร้างเองกับมือเลยนะ
Alphanes.
เอาไปไหนแล้ววะ
Swep Suflo. Silna Roy.
Joy. Bretno Quib.
Chipakobe?
Ooh.
เอ้ยนี่ไง
Orbe.
Ah, Donny Feb.
Saribi.
เจ๋ง อันน่ะอันน่ะ
Oh, Glosh, Glosh, <laughs> Super Benim, <laughs> Sagu.
เล่นอยู่นอกบ้านแต่ว่าตัวคนบังคับอยู่ในบ้านแล้วมันมองเห็นเหรอชิโร่
Basatroy. Frump Wapanow.
ไหนบังคับกลับเข้ามาสิ
Sakamedes?
อันนี้ไง
Huh?
นี่เพื่อนๆมาเล่นได้นะเอามาวางไว้ ให้เพื่อนๆเล่นด้วยโอเคไหนเราสร้างอะไรได้อีกไหมเฮ้ยเริ่มสนุกแล้วอะ หุ่นจ๊อกแจ๊ก เราสร้างหุ่นจ๊อกแจ๊กด้วยดีกว่าหุ่นจ๊อกแจ๊กเอาสีอะไรดีเอาสีนี้ละกัน
Uh-huh.
อุ้ยดื่มเบียร์แบบกลับหัวไหนดูสิ
Uh-huh. Hey.
เอ้าทำไมไม่ทำล่ะ
Oh, ah,
ทำยังไงอะดื่มเบียร์แบบกลับหัวเมื่อกี้
Uh-huh. Uh-huh.
ยุกิเธอจะทำอะไรอะโอ้
Oh,
ตายแล้วพุ่งเต็มเลย
nee. Me?
เมื่อกี้มันขึ้นว่าดื่มเบียร์แบบกลับหัวอะมันทำยังไงอะ
Mm-hmm.
อ๋อ อันนี้ก็คือแบบเปลี่ยนเบียร์เฉยๆหรอ อ๋อ ใช่จริง ด้วย
Oh, we be
แล้วยังไงอะดื่มกลับหัวยังไงอะ
Doyum. <laughs> Da buste.
ต้องทำเองปะ เฮ้ยไปเรียน ไปเรียน ไปเรียน
Oh!
เรียนทุกคน
Wow.
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ กดผิดกดผิด โอเคไปแล้วนะไปแล้วนะ โอเค
Ah.
แล้วทุกคนเข้าไปยืนในขณะที่ แพทริกกำลังโกนขน คือปอไม่เข้าใจเลยอะเวลาแบบซิมกลับมาจากโรงเรียนอะไรเงี้ย จะต้องเข้ามาใน ที่เนี่ย
Uh-huh.
ติดเอฟ อีกแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะ คือปอทำอะไรผิดหรอ งงอีกแล้วนะ เฮ้ย หรือว่า ต้องเหลือเรียนแค่หนึ่งวิชาค่ะแพทริกกับมิกกี้เนี่ย ส่วนคนอื่นก็เรียน2ไปเหมือนเดิม เฮ้ย เอาไงดีอะ เขาติด F อีกแล้วว่าเขาจะโดนแบบ ถูกพักการเรียนเหมือนแพทริกปะเนี่ย เอ้ย ยูกิ A บวก ยูกิไม่เคยทำให้ปอผิดหวังจริงๆ A ตลอด ลูกสาว ไอ้ภูมิใจ เดี๋ยวมิกกี้เรียนหนึ่งวิชานี่แหละ ติด F อ่ะ โอเค เอ้ยไปงาน
Fenimore.
ไปงาน
Mullabide.
ถูกคุมประพฤติ
Skin myself.
มิกกี้ถูกคุมประพฤติการศึกษา
Mimi Bell
ถ้าเขายังไม่ปรับปรุงเกรด
Foya.
เขาอาจจะถูกพักการเรียน
<laughs>
หรือถูกระงับทุน
Benarla.
นี่ไง เห็นไหม หอย คิดถูกนะที่แบบให้ลงเรียนหนึ่งวิชา เอาละค่ะทุกคนในคลิปนี้ปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย
Yipsy!